สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม เจ้าของช่องวันนี้เพลียร่างมากนะครับผมไปออฟฟิศเอ่ยเว็บมีปัญหาเอ่ยลูกค้าถล่มเอ่ยนะครับผมบอกเพลียร่างจริงแต่ว่ามีกำลังใจมากเลยครับผมอ่ะมา วันนี้ครับเมาส์มอยเหมือนเดิมครับ คือ สามสี่ วันนี้ผมต้องพูดคำนี้จริงๆครับผมขอบขอบคุณทุกคนที่แบบมาอุดหนุนร้าน Gor Or For นะครับผมผมไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตการเป็นพ่อค้าของผมจะขายของได้เยอะขนาดนี้นะครับผมก็ตั้งใจจะพยายามแบบสัญญาเลยว่าจะตั้งใจรีวิวทุกกิจกรรมครับ จริงๆตอนแรกผมก็จะแบบจะนอนแล้วเว้ยง่วง เพราะว่าพรุ่งนี้มันมันเลือกตั้งอบจไงแล้วผมต้องขับรถกลับราชบุรีนะ ผมต้องตื่นแบบคือขับรถหกโมงอ่ะเพราะว่าแบบ จะได้ถึงราชบุรีประมาณแบบแปดโมงอ่ะแล้วลูกค้าก็จะตื่นกันใช่ไหมผมก็จะได้รับลูกค้าได้เพราะว่าช่วงนี้แอดมินเขาแบบไป outing นะเออ ตามนั้นนะครับไงก็ บริการช้านิดช้าหน่อยวันนี้ก็ขออภัยด้วยแต่พยายามเคลียร์เร็วที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งทำได้แล้วนะครับ เออ นะแต่ว่าถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาเป็นลูกค้าหรือว่ามากดไลค์กด subscribe กันได้ครับ จริงๆอ่ะจะนอนใช่ไหมแต่ว่าแบบมีน้องมีหลายคนนะ แบบว่าแบบพูดประมาณว่า เนี่ยดูรีวิวช่องพี่แล้วแบบเข้าใจละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับ เลยมาเป็นลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ทำให้แบบเรามี energy ในการอ่ะเอาวะห้าทุ่มก็ห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมาวันนี้เราจะมารีวิวสกินเทพตัวที่สามนะครับผม combo นี้ผมบอกเลยนะ ซื้อเถอะครับถ้าเพราะว่ามันกลับมาเดี๋ยวมันก็จะเหมือนเวลเลตกับบีแจนอะนะเออ ใครที่จะเอาสี่ตัวนะ ผมขึ้นแพ็คให้ผมจำแพ็คไม่ได้จริงๆสี่ตัวก็สองพัน สองพันเจ็ดร้อยบาทมั้งเออ คือแต่ว่าผมก็เหมือนเดิม my friend เหมือนเดิมนะครับผมภายในวันที่สองนะ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ เติมแบบแพ็ค สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าสำหรับคนมีกำลังนะ เออ แบบมันคุ้มจริงๆอ่ะ ผมไม่รู้บอกจะบอกยังไงว่ามันคุ้มอ่ะ มันได้ห้าร้อยคูปองฟรีๆอ่ะนะครับ โอเค วันนี้ขอแบบรีวิวแบบ energy น้อยนะครับ อันนี้ก็ราคาเดียวกันครับ อุ้ย วันนี้มีตาประธานพรอีก ขออนุญาตข้ามนะครับผม เจ็บคอด้วยนะ ไม่สบาย เอ่อ วันนี้เหมือนเดิมวีร่าครับ เราอยู่กันที่ ไอ ดี หลัก Gor Or For นะ ไป จัดไปก่อน เอ่อ หนึ่งร้อยนะครับ เหมือนเดิมบอกกันทุกคลิปว่าการสุ่มนะครับ มันมีความเสี่ยงมาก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 นะครับ คือเจ็บตัวมากกว่าได้นะ แต่ว่าเราอาจจะเห็นในโซเชียลมีเดียว่าคนได้เยอะนะ อันนี้แล้วแต่ตัดสินใจครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมรับได้แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็มเท่านั้นนะครับ ก็คือมันเราจะซื้อ แปดร้อย ใช่ไหม แล้วผมก็สุ่มประมาณร้อยหนึ่งอ่ะ เออ นะครับผมได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน ได้ปุ่มก็ดีใจมากแล้วนะ ยี่สิบกล่องไป เบาะเข้าไป เปิดมาสามตัว ไม่มี ไม่มีแหลมมาเลย นะครับผม ยินดี ยินดี ไป แกะปุ่มครับผม ไปตัวที่เทพเทพตัวที่สามของเรานะครับผม คิวก้อนมารับไงอ่ะทุกคน ปล่อยโคมใช่ไหม
The sound of all living beings,
นี่ ไปครับ ซื้อ skin ดิ
I play a melody, fulfilling the people's wishes.
เอา ไปโอ้โหทำไมมันหลายห
With the sound of all living beings, I play a melody across a thousand miles.
ลายซับหลาย ซ้อน ลุยไป อุ้ยวี ล่านะ มันตัวใสอ่ะวีล่าเพื่อน
Heaven and earth shall resonate.
กระจกครับผม โอ้สวยเด้อสอจีนเด้ออุ้ยแล้วมีแบบว่านางสนมนะครับผมปล่อยลูกแก้วไม่ขลาฟรึบอ๋ออันนี้ผมอันนี้ผมยังไม่ได้ดู spoil effect อะไรเลยนะสำหรับตัวนี้ผมเดานะว่าแบบท่าจุ๊บมันคือการปล่อยลูกแก้วแบบแบะอย่างนี้แน่เลย อยากเห็นแล้วอยากเห็นนี่ cutscene นะครับผมมีแบบว่าวิทยาธรนะวิทยาธรต้องเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบนางนางรำผู้หญิงบนสวรรค์นะสี่ตัวครับผมอ่าโอเค
Fulfilling the people's wishes,
ไป
praying to the heavens.
ขออนุญาตไปแต่งโปรไฟล์แป๊บหนึ่งครับสำหรับใครที่อยากเห็นกรอบไอตัวห้า skin นะครับผมก็จัดไว้ตรงนี้แล้วนะครับผมอ่านี่อันนี้เลยนะครับกรอบที่แบบว่าได้ skin ห้าตัวจะได้เป็นกรอบนี้นะครับผมแล้วก็ขออนุญาตใส่กรอบวีล่าด้วยโอ้โหกรอบมันเหมือนกรอบเพเลนที่ที่แบบฉบับไม่วิบวับนะกรอบหนามากนะครับผมสวยสวยอ่ะไปแล้วเดี๋ยวขอแต่งโปรไฟล์แป๊บครับวีล่านะครับ skin ให้พูดถึงก็ไม่เยอะมากนะผมว่าถ้าสวยๆก็อาจจะเป็นอันนี้ผมชอบตัวนี้แปดบิตตุ้งตุงแตงตุ้งตุงตุงตั้งนะครับผมอ่าแล้วก็อันนี้เป็น วี ไอ พี level สี่นะครับซึ่งถ้าจะถ้าเติมเงินตอนนี้แป๊บเดียวแหละ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยขึ้น วี ไอ พี เจ็ด นะครับผมตอนนี้เออผมวันนี้ผมแบบส่งลูกคุณหนูไปหลายคนมากๆนะครับผมคำนวณให้แบบเป๊ะบางคนแบบไม่เชื่อเว้ยว่าแบบต้องเติมเท่านี้ก็ยังจะเติมขาดอยู่หน่อยตามที่แบบคำนวณคูปองที่มันได้จริงอ่ะผมก็ผมก็พยายามบอกว่ามันต้องเติมเท่านี้น้องน้องก็ไม่เชื่อน้องก็อ่ะก็เลยต้องเติมให้น้องนะครับสรุปขาดก็เติมเพิ่มอยู่ดีนะครับผมโอเคก็มี skin อะไรอีกอะเอ่อแปดบิตใช่ไหมแค่นี้เลยอ่ะผมว่ามันก็อันนี้ก็มันจืดๆไปหน่อยนะโอเคป่ะ Auto Archon ดีกว่านะครับขออภัยทีนึงว่าวันนี้ Energy ผมน้อยจริงๆนะโอ้โหก็ฟอร์เก้าร้อยยี่สิบ skin เอาเงินไปทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ดีกว่านะครับผมอ่ะเออวันนี้แบบผมอยากรู้เลยว่าเขาเรียกพูดพูดของมันเนี่ยคืออะไรนกยูงเหรอฮะใช่ไหมมันคือนกอะไรนกหางยาวอ่ะมันมันไม่ใช่นกยูงอ่ะมันคือ นกหงหยกอ่านกหงหยกเป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นกระจกใช่ไหมใครรู้เม้นบอกผมหน่อยนะเออโอเคไปทดลองเอฟเฟกต์กันเลยอ่ะวีล่าเป็น mage ครับผมเนี่ยเพิ่งหาเจอเนี่ยโอ้โหโล่โล่ผมนี่สนิมจัดเลยนะ
All living beings,
ไป
I play a melody across a thousand
เปิดตัวนิด นึง อะไร thousand mile ครับ กระจกแตกมาป๊าม ฟิวลูกบอลครับ ลูกลูกแก้วไปไหน ระเบิดขึ้นฟ้าครับผม นี่แล้วเดี๋ยวก็จะมีแบบ นางรำนะ นางรำมายัง นางรำอ่า นางรำมา นางรำมาปุ๊บ เป่าเรียกนางรำปั๊บ กระจายตัวออกไป โอเคป่ะ ขอดูปุ่มนิดหน่อยครับ ทางซ้ายมันเป็นแบบดอกไม้ดอกไม้อะไร something นะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจความหมายมันนะเหมือนหางเหรอ หางจิ้งจอกเหรอ ยังไงนะ เฉยๆนะ ปุ่มปุ่มตัวนี้ผมมองว่าผมก็รู้สึกเฉยๆนะครับไปสวมใส่แล้วก็ทดลองกันเลยครับผม มา เอ่อ ก่อนอื่นครับ เราเริ่มมาดูจากโมเดลก่อนนะครับผม โอ้โห ถ้าเดินมันแบบ ระหว่างแบบ loading อุ้ยมีนกแล้วบินไปไกลๆด้วย เดินปั๊บ เดินเดินแบบย่ำต๊อกก่อน นกมายัง สาม สอง หนึ่ง let's go นี่ ฟึบฟึบสองตัวครับผม มาเล่นกับเจ้าหญิงนะ โอ้โห เป็นธีมอะไรบอกด้วยนะครับผมไม่รู้เลย อ่ะ โมเดลก็ค่อนข้างความเจ้าหญิงนะ ผมมอง ผมนึกถึงเซเฟร่าตัวแบบกระโปรงผิวนะ การตีออกไปเป็น มันคือพูดสวรรค์เงี้ยเหรอ โอเคครับผม อ่ะ ไปครับ skill หนึ่ง oh my god เหมือนจะใหญ่นะ เรียกว่าใหญ่นะครับผม wave ใหญ่ กรึ้งครับผม เป็นการดีดพินจินตลาภูลาภ โอ้หนี หนีไปไหนก่อน หนีไปไหนก่อน โอ้โห ไม่ wave มันใหญ่อย่างเงี้ย skill ไม่ไม่น่า จากไม่น่ากลัวกลายเป็นน่ากลัวเลย นะครับผม ตรงนั้น โอเค ไป skill สองครับ เป็นการแบบปาอะไรออกไปแล้วก็มีตัวแบบผู้หญิงนางรำแบบปรึ้งนะครับ เป่ากดปรึ้งนะครับผม อันนี้คือเป็นนางรำสามตัวครับผม เป็น wave wave นางรำนะครับผมบรึ้งครับผม อ่ะ ไปถ้า เอ่อ อันนี้คือท่า ultimate ครับผม ปล่อยจุ๊บแล้วก็ ระหว่างที่แบบว่ากรีดกรีดกายก็คือเป็นนางรำแบบ สวยว่ะ ก็ก็เขาก็ทำมาดีนะ เท่านี้ก็คือจัดเต็มมากๆแล้วนะ คุ้มชิเป่ง เซตนี้นะ ใครไม่ใครพลาดก็เสียใจด้วยนะครับผม เออ ก็แต่ก็ไม่ ผมก็ไม่แนะนำให้แบบว่าเวลาเราเติมเกมเราต้องไปผ่อนนะ ไม่มีก็ไม่มีก็เล่นเท่าที่มีนะครับผม ถ้าตามความคิดผมนะ แต่ว่าถ้าใครแบบ ไม่ไหวก็ช่วยไม่ได้จริงนะครับผมก็อย่าลืมร้าน Gor Or For อ้าวแม่งเหมือนเหมือนจะสอนเขาแต่สรุปขายของตัวเองนะ โอเคไปสุดท้ายครับ ทาวาร์ปเด้อ
Wishing to return to the stars.
เอ่อมันเรียกเป็นเหมือนกองเอยพินเอยคืออันนี้เป็นเหมือนหัวหน้าหัวหน้าคณะดนตรีใช่ไหม
Wishing to return to the stars.
อ่าแล้วก็มีนกยุงหญิงนกอะไรวะผมอยากรู้มากเลยมันคือนกหงส์หยกไหม ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องสัตว์นะ
Wishing to return to the
แต่ว่าตัวเนี้ยท่าวาร์ปมันไม่ค่อยเต็มว่ะ ผมรู้สึกว่าหรือว่าไอ้ท่าวาร์ปบิโลมันเกินไปวะเออนะผมว่ามันเกินไอ้ตัวนั้นน่ะเกินไป แต่ก็คือ เดี๋ยวผมขึ้นแพ็คเหมือนเดิมให้เอาหนึ่งตัวสองตัวสามตัวอะไรไงนะครับผมแล้วก็คำถามที่เยอะที่สุดวันนี้ครับบัตรรถอยู่ตรงไหนนะ มันก็อยู่ตรงหน้าร้านไอเทมอะหากล่องแดงๆที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคูปองผมนี่อยากจะมุดเข้าไปใน ไอ ดี ไปกดให้ทุกคนมากเลยนะโอเค นะครับวันนี้ก็หมดนะครับสำหรับกิจกรรมช่องกอฟอพรุ่งนี้ ไม่แน่ใจเลยว่ามีจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีคลิปอะไรนะเพราะว่ากลับมาก็ดึกแล้วนะเพราะว่าแบบผมขับรถกลับราชบุรีใช่ไหมไปเลือกตั้งใช่ไหมแล้วก็ตีรถกลับเลยนะครับผมอ่าโอเควันนี้ไปแล้วครับไม่มีเสียงแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นลูกค้ากันด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย